สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เราเพิ่งแกะนะครับ
ครับ นะ หลังจากที่ติดใจคันแรกมา ต่อไปนี่เราสั่งคันที่สองในแอปตอตอใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่พูดถึงละ วัสดุคล้ายๆ กันนะครับ จะลองเปิดดูคันใหม่ดู อ่ะ ลูกเปิดดูซิ
นี่นะ
โชว์ให้เพื่อนๆ ดูซิ
นี่ดูนะ
โอ้โห ปึ๊บ ชน
เย้ ดูนะ ดูนะ ดูนะ
สนใจก็ดูใต้ลิงก์ได้นะครับ เป็นตัวที่สองละ
นี่ เราไปชอบกันเหรอ เราชอบมากว้าย
<laughs> ตัวที่สองเรานี่สีสันจะเยอะกว่าตัวแรกนะครับ
มันขึ้นมาได้
ลืมบอกเพื่อนๆ ไปนะครับว่ามีสองสเต็ป สเต็ปแรกเปิดแล้วติดไฟติดเฉยๆ นะครับ ก็จะมีไฟโดยรอบเลย สีสันจะสวยนะครับ ต่อไปสเต็ปที่สองก็จะเป็นสเต็ปวิ่ง มีเพลงด้วยนะครับ แล้วก็หมุน นั่น คันนี้เช่นเดียวกันนะครับ สเต็ปแรกก็จะมีแต่ไฟ จะมีแต่ไฟ
อันนี้ก็มีไฟนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อุ้ย
ตอนนี้สองตัวแล้วนะครับ อาจจะมีตัวที่สาม ตัวที่สี่ตามมา ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
บอกเพื่อนๆ หน่อยเร็ว
อันนี้ก็อันนี้นะครับ
ช่วยบอกเพื่อนๆ ด้วยว่าช่วยอะไร
กดติดตามเลยนะครับ
พูดดังๆ ครับ
อันนี้ไทย
ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนลิงก์ในการสั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆ กดดูได้นะครับ สำหรับวันนี้พอเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ